สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าประมาณสองทุ่ม เครื่องนี่แหละพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับ อันนี้ลูกกบที่ผมเอาขึ้นชุดแรกนี่ ที่ใครเขาที่เขาให้ตั้งแต่วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าของก็ได้เป็นโตนี่พี่น้อง เอาใส่กระชังบก บ่อพลาสติกเขาเป็นตัว ก็เลยเอาลงมาข้างล่างเป็นตัวขึ้นมาแล้วขึ้นมาไว้อีกเจอหนาวอีก ชุดนี้เจอมรสุมอย่างเดียวเลยนี่เจอหนาวอีกสองสามมื้อท่านกินเงี้ยเป็นอยู่ วันนี้มื้อนี้เขาเลยหัดกินเงี้ยเป็นแหละพี่น้องมึง หัดกินเงี้ยเป็นกัดกันได้บาดนี่เห็นบ่พี่น้องเริ่ม ขั้นเขียวเริ่มหิวกินนะกัดกันบ่นี่ นั่นนะครับเห็นบ่ นี่คืออนุบาลเขานะครับ ผมเอาไว้ในน้ำเอาไว้ใส่น้ำแล้วก็เอาผมมาใส่แพร่เอาตัดนั่นใส่ปรากฏว่าใส่งานบ่ได้พี่น้อง เอาให้อาหารลงไปน้ำก็อาหารก็ลอยลงในน้ำไปซื้อน้ำเสียซื้อนะครับ เปลือน้ำเสียผมเปลี่ยนออกแล้ว บ่ทันสะอาดอยู่เพิ่งมาเปลี่ยนตอนเย็นๆตอนค่ำนี่ตอนมืดนี่พี่น้อง ผมเลยเปิดน้ำออก หมดเลย ให้เขาอยู่จังซี่เลยพี่น้องเอาอาหารอาหารเขากินเลยนะครับ มื้อนก็มาใส่จังซี่อีกคือเขา มื้อนมันสิเปลี่ยนบ่อให้เขาใหม่อยู่ นะครับ พอปอนประสาทเปลี่ยนแล้วก็เลยล้างก็ดีๆจังจังให้เขามาลงอีกนะครับนี่ ก็สั่นบ่ได้นะครับ บ่อมันสกปรกโพด สะอาดแล้วก็ลงแล้วก็ให้เงี้ยกินตั้งสี่ละให้เขากินพอดีนะครับ นั่งไว้ให้ยั่วพ่ออุจุกับพ่อนะครับ แต่ก็สิถือรักนะครับเนี่ยเห็นบ่ เฮ็ดต้องเฮ็ดแบบนี้ค่อยถือรักพี่น้องเห็นบ่เขาเขา เขาสิกินเงี้ยเป็นล่ะนะ ผมบ้านเงี้ยเขากินบ่หาหลายเด้ หน่อยๆก็เริ่มกินแน่ว่ากินแน่นะครับตามอัตภาพนะครับ ก็เหมือนเต่าคงจะคงจะหมดนะครับเหมือนเต่า เนี่ย เอาแบบนี้มานี่สูตรใหม่พี่น้องการอนุบาลนี่มันสูตรใหม่เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ละส่วนมาก แต่ว่าผมบ่เห็น บ่อซีเมนต์นะครับมันเรียนนี่จำลองมาจากบ่อซีเมนต์นี่ บ่อซีเมนต์ส่วนมากก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง น้ำพุจุนี่แหละ น้ำหน่อยหลายเขาก็ปิดไว้เขาก็เปิดไว้ให้เขานะครับ พอดีบ่อพลาสติกมันเป็นน้ำอุจุอีกีอยู่พอดีเลยเนี่ยครับพี่น้องเขาอยู่จังซี่เลย เขาหากินของเขานี่นะครับนี่ นี่คืออนุบาลนะครับ อนุบาลลูกกบ กบน้อยนะครับ อีกสองสามมื้ออังปังขึ้นมากินเงี้ยเป็นกับไปหาสมาชิกพี่น้องทั้งบ้านน้ำโพนะครับว่าบ้านโนนท่านนะครับ พี่น้องทั้งบ้านโนนท่านตำบลน้ำโพอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามเนี่ยพี่น้องเราโทรมา เอามาเอาเลยน้องก็ท่านว่าบอกเรา ปรากฏว่ามาเบิ่งกบว่ากินเงี้ยท่านเป็นอยู่เพราะว่าข้า มันหนาวอยู่พี่น้อง เลยโทรบอกเราย่าย่าเฝ้าเดี๋ยวท่านเป็นกินเงี้ยกันดอก เดี๋ยวไปส่งดอกก็เลยบอกเรานะครับ เอฟ ซี ทั้งน้ำโพนะเนาะพี่น้อง พี่น้องบ้านเดียวกันนะครับ ส่วนพี่น้องทั้ง เอฟ ซี ทั้ง มันจาเด้อ ทั้งมันจาทั้งทั้งยื่นเด้อ ยังกินละสากาฬสินธุ์หมู่นั่น ทั้งแขนกรขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแล้วเด้อลูกกบมีแล้วมีแล้วประมาณหมื่นห้าพันตัวนะครับ นี่เดี๋ยวนี้มีคนจองไปประมาณหมื่นตัวเนี่ยเดี๋ยวเสียอยู่ห้าพัน นะครับ เสียอยู่ห้าพันตัวนะปีหน้าตัวละบาทพี่น้องเมาเลยตัวละบาทเมาหอดบ่อเลยเด้อ ขันไปส่งก็สิขอค่าน้ำมันเท่านั้นว่าขันไปส่งก็ได้ก็ไปส่งก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงแพง มื้อนี้ผมไปส่งโพนตั้งพ่อแม่พันธุ์อยู่ อำเภอสังคม เมื่อน้ำมันแปดร้อยเตือนมึงมันขึ้นนี่แปดร้อย กลับมาหอดไอ้ กลับมาหอดโน่นสะอาดไหมพี่น้อง หมดเลยไหมขึ้นไฟเหลืองเลย ป้ามันไก่ผมไปส่งไก่ มันบ่ไก่นะครับพี่น้องไก่ไก่ในในวะนะ ผมเบิ่ง จี พี เอส มันประมาณสองร้อยกิโลนี่นะตีไปประมาณ กิโลละสองบาท แต่ว่ากดปรากฏว่ามาบ่ฮอดบ้าน แต่เติมอีกสองร้อยครับจังว่าฮอดบ้านพี่น้อง แต่ว่ารถผมกินน้ำมันสองโล สองจุดห้าโล ต่อลิตร กิโลกิโลละสองบาทห้าสิบตังค์โดยเฉลี่ยนะครับ โอ้เพียงน้ำมันรถผมนี่ หรือว่ามันเป็นน้ำมันแพงอะบ่หูทั้งไกล ทั้งมันรถติดน้ำเลยพี่น้องเฮ็ดถนนทั้งอุดรนะครับ สายอุดรในถนนได้พี่น้องไปยากๆนะครับ นั่นเขากินกันเป็นไหนพี่น้อง บ่มีแนวกินกับกัดกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เขาอีกอยู่นะครับมันบ่พอ นี่ วานตัวให้เขานะครับ วานเขาตัว แต่ว่าคันว่านในทั่วหลายก็ย่านเขาก่อนกินบ่หมดก็สิเสียเสียกระทำนะครับสิว่านไปเลย นะครับ ดีก็ปล่อยเขากัดกันแต่ว่ากัดก็บ่เป็นหยังหรอกว่าทำนี่ ถ้าเขาช่วยกินท่านเป็น ก็สิให้ขายกินตัวละเม็ดหรือขายอยู่ได้นี่อันนี้มันบ่ทั่วปานไหนผมว่าผมว่านให้ นะครับ ก็เด็กๆตอนเด็กๆมาข้างเขาสิคอยกินไปกินไปก็หมดพอดีแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขากินท่านเป็นกินเป็นก็กุ๊บกับกุ๊บกับเขาเดียวนะครับ นี่คืออนุบาลลูกกบเลยพี่น้องเด้อนี่เด้อ อนุบาลแบบนี้ล่ะ เราต้องยากน้ำเขานะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนมื้ออื่นพอกันไหมเหมือนเต่ามาทายอีกนะครับ ผมจะปลูกต้นตะไคร้ซะก่อนเด้อพี่น้องมาให้พี่น้องซับตะไคร้นะครับ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ